สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota ativ 5 ประตูมาติดเป็นชุดแต่งของ Drive 68 เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่างานของเขานะครับ มีดีไซน์ที่คมมากๆทำให้รถนะครับดูสวยและดูหรูหรามากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ข้างหน้านะครับสีเขาจะเน้นไปทางด้านสีดำตัดแดง เพื่อเพิ่มดีไซน์สปอร์ตให้กับรถนั่นเอง พอดูโดยรวมแล้วนะครับ มันทำให้รถเนี่ยมันดูมีความคมขึ้นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ พอดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มันก็จะดูแบบเหมาะกับวัยรุ่นมากๆคำถามที่มักจะถูกถามบ่อยนะครับ คือ 3คำถามนี้ 1นะครับคือระบบสีทำยังไง คือเราใช้ระบบสีพ่นจากระบบ 2K เทียบกับรหัสรถเนาะ2นะครับ ติดแล้วจะเป็นรอยไหม เรามียางกันรอยให้เลยนะครับ เป็นของ เอาไว้กันทำให้ตัวรถนะครับ กับตัวสเกิร์ตนั่นเองไม่ชนกัน 3 เจาะไหม ตัวนี้นะครับก็ใช้รูเดิมของตัวรถเนาะไม่มีปัญหาเรื่องเจาะนะครับ สามารถติดตั้งตามจุดหรือตำแหน่งเดิมได้เลย ต่อมาจะเป็นชิ้นข้างนะครับ เขาก็มีเน้นดำตัดแดงทั้งคันนะครับ แต่ที่ผมอยากให้ดูคือตรงนี้ นะครับ เขาจะมีความคมของงานค่อนข้างมาก ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะครับ เวลาเราติดออกมาแล้วเนี่ย ความคมของงานนะครับ จะทำให้รถนะครับ ดูหรูหรือดูแพงขึ้น เพราะว่าถ้ามันยิ่งคมนะครับ มันจะทำให้งานมันดูยิ่งสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ที่เป็นท่อคู่ มีเขียนคำว่า Drive 68 เป็นของตรงรุ่นเนาะ ส่วนที่ถามว่าตรงกลาง ติดแบบนี้จะหลุดไหม ต้องตอบเลยครับว่าข้างหลังของพวกนี้นะครับ มีกาวที่เอาไว้ติดเป็นของ 3M ติดโดยรถโดยเฉพาะนะครับทำให้มันไม่หลุดง่ายนั่นเอง ข้างหลังนะครับ เป็นท่อคู่จะอยู่ในลักษณะนี้เลย ส่วนไฟทับทิมนะครับ เขาจะตัดให้มันเป็น 3 ชิ้น ออกมาสวยแบบนี้เลย แล้วก็ท่อนะครับ อันนี้จะเป็นท่อหลอกทั้งหมดไม่มีท่อจริงเนาะ ตัวนี้จะเป็นท่อจริงนะครับ ใส่ท่อหลอกเสริมลงไปนะครับ ทำให้เป็นท่อหลอกข้างหนึ่งท่อจริงข้างหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้เลย ท่อหลอกท่อจริง โดยรวมนะครับ จะออกมาอยู่ในลักษณะนี้ ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ และข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก